สี่ราศีนะครับที่ต้องบอกว่าช่วงนี้ยิ่งหนาวยิ่งเหงาใจนะครับคือช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับแต่ท่านใดเกิดสี่ราศีนี้นะครับท่านเองเนี่ยนะฮะจะรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้ทำไมมันรู้สึกโดดเดี่ยวนะฮะหนาวอกหนาวใจยังไงชอบกลนะครับแต่ก็มีวิธีแก้ด้วยเอาละครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากท่านช่วยกดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยและที่สำคัญลองพิมพ์มาบอกหน่อยนะครับว่าเอ๊ะช่วงนี้ถ้ารู้สึกเหงารู้สึกหนาวใจหรือเปล่าถ้าเป็นสี่ราศีนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับช่วงนี้ช่วงปีใหม่แล้วนะครับท่านใดที่อยากจะหาของสวยๆงามๆเครื่องประดับหรือของมงคลติดตัวนะครับผมขอแนะนำครับกำไล kritconfirm ของผมเลยนะครับผมอัญเชิญนะฮะพระคาถาทั้งหมดสิบเอ็ดบทซึ่งเป็นหัวใจพระคาถานะครับสลักลงไปในนี้นะฮะพร้อมทั้งอักขระสิบสองราศีดูดีหรูหราสวยงามนะครับยังเป็นกำลังใจให้ท่านผ่านพ้นอุปสรรคในชีวิตอย่างแน่นอนนะครับท่านใดที่ต้องการจะบูชานะครับกดที่ส่งข้อความได้เลยนะครับกดเลยนะฮะส่งข้อความมาเลยเลยนะฮะหรือว่านะครับพิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์ตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปหาท่านอย่างแน่นอนครับสำหรับสี่ราศีที่บอกว่ายิ่งหนาวเนี่ยนะฮะก็ยิ่งเหงาใจนะครับนั่นก็คือชาวราศีสิงห์ชาวราศีกันชาวราศีกุมและก็ชาวราศีมีนนะครับต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยนะฮะจะมีอิทธิพลของดาวเสาร์แล้วก็ดาวราหูเนี่ยนะครับเข้ามานะครับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวของความเหงานะคุณเองเนี่ยช่วงนี้นะฮะคุณจะรู้สึกเลยว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยอยากยุ่งเรื่องคนอื่นค่อนข้างจะเก็บเนื้อเก็บตัวบางคนก็จะมองว่าคุณเนี่ยเคร่งขรึมนะครับเพราะเนื่องจากอะไรครับเพราะเนื่องจากอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณเคยให้ใจคนไปเยอะแยะมากมายช่วยเหลือคนดีกับคนนะครับแต่ผลที่รับกลับมาเนี่ยนะฮะกลับตรงกันข้ามเลยนะครับเหมือนกับสิ่งที่คุณให้ไปเนี่ยมันได้สิ่งร้ายกลับมาเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณเลยรู้สึกว่าแหมบางทีการไม่ยุ่งเรื่องคนอื่นเนี่ยหรือการไม่สนคนอื่นเนี่ยมันน่าจะดีมากนะครับแต่พื้นฐานคุณเองเนี่ยคุณเป็นคนที่ทำตัวเป็นผู้ใหญ่เกินอายุนะครับบางครั้งเนี่ยในช่วงนี้ดีกว่านะไม่ค่อยชอบสังคมรักสันโดษชีวิตของคนราศีสิงห์กันกุมมีนด้วยอิทธิพลของเสาทับเสาเลงราหูทับราหูเลงเนี่ยนะฮะจึงทำให้คุณเนี่ยชีวิตค่อนข้างราบเรียบนะฮะการดำเนินชีวิตเป็นไปแบบธรรมดาค่อนข้าง slow life เป็นลักษณะนั้นนะครับแต่ต้องบอกเลยคุณเป็นคนมีข้อดีนะครับเป็นคนอึดเป็นคนแข็งเป็นคนอดทนเป็นคนทรหดทำให้คุณอยู่ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องง้อใครนะครับแต่คุณต้องระมัดระวังนะฮะเรื่องของการใช้คำพูดที่รุนแรงและคุณไม่ทันจะคิดอาจจะนำความเสียหายและความสูญเสียมาสู่คุณซึ่งหลายครั้งที่ผ่านมาคุณเจอปัญหานี้มาหลายครั้งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงตรงเนี้ยคุณก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าในใจของคนที่เกิดราศีสิงห์กันตุลกุมมีนเนี่ยนะครับพื้นฐานจริงๆคุณเป็นคนที่รู้จักคนเยอะนะคุณเป็นคนเพื่อนเยอะจริงๆเมื่อก่อนคุณเป็นคนเข้าสังคมนะครับแต่ว่าไม่รู้ทำไมช่วงเนี้ยใจคุณรู้สึกเปล่าเปลี่ยวโดดเดี่ยวแล้วก็เดียวดายรู้สึกว่ามันเหมือนมันเหงาในใจแล้วมันบอกใครไม่ได้จริงๆแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับอารมณ์เหล่านี้นะครับมันจะอยู่ได้ไม่นานเมื่อดาวโยกเมื่อดาวย้ายอารมณ์เหล่านี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ฮะคุณอย่าโทษตัวเองอย่าจมอยู่กับอดีตที่ผ่านมาแนะนำว่าช่วงนี้นะครับให้คุณไปทำบุญด้วยหลอดไฟ นะครับด้วยแสงสว่างตรงนี้จะช่วยทำให้ชีวิตของคุณดีนะครับอาจจะทำบุญด้วยเทียนด้วยหลอดไฟอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับจะทำให้เป็นการแก้ดวงให้แก่ชาวราศีสิงห์กันกุมและก็มีนนะฮะที่รู้สึกว่ายิ่งหนาวก็ยิ่งเหงาใจนะฮะหลายคนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีปัญหาความรักในช่วงหน้าหนาวเลิกลาหรือโสดอยู่ในช่วงหนาวหนาวด้วยหรือมีคู่อยู่คู่ก็ไม่ค่อยสนใจมีคู่ก็เหมือนอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นครับนั่นคือวิธีการแก้ดวงให้กับท่านครับ